ธรรมนูญนะ ประธานรัฐสภาจึงเห็นควรให้งดการประชุม ที่กำหนดไว้เดิมวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จึงมีหนังสือเมื่อสักครู่นี้เป็นหนังสือด่วนที่สุดเห็นไหม ลงตาด่วนที่สุดงดการประชุมร่วมกันของรัฐสภา แจ้งวันนี้งดการประชุมในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ค่ะ
นะเพราะว่าทางผู้ตรวจเนี่ย ส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้ววันนี้ นะโดยทางผู้ตรวจเนี่ยออกมายืนยัน คำร้องเนี่ยส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญผ่านระบบยื่นคำร้องอิเล็กทรอนิกส์นะภายใน สิบหกนาฬิกาวันนี้ยื่นแล้วฮะ ยื่นแล้วศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีคำสั่งอะไรเลย
ค่ะ
ยังไม่รับด้วย ยังไม่สั่งหยุดด้วย แต่ประธานรัฐสภาวินิจฉัยเอง ว่าเนี่ยควรที่จะงดการประชุมเพราะมันยังไม่ชัดเจนว่าศาลจะมีคำสั่งอะไรหรือไม่ ก็เลยงดการประชุม ไม่มีการทำหนังสือมาที่รัฐสภาเขาทำหนังสือไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่ายังไม่มีการประชุมในสัปดาห์นี้เพราะยังไม่กำหนดเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
เลื่อนออกไปก่อนยังไม่กำหนดว่าจะประชุมวันไหน แล้วก็ที่เลื่อนอีกนัดหนึ่งอันนี้กระทันหันเลยฮะ วงพูดคุยกันแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล นะนั่นก็คือแปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียงสส นำโดยเพื่อไทยนะตอนนี้ไม่ใช่ก้าวไกลนำนะ
ค่ะ
แจ้งแบบนี้ในกลุ่มไลน์แจ้งสื่อมวลชนนะฮะ กำหนดการนะ เนี่ยหลังตอนแรกบอกว่าหลังประชุมจะมีแถลงแต่ล่าสุด แจ้งพี่น้องสื่อมวลชนเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีวันนี้ยกเลิกการประชุมแปดพรรคร่วมค่ะ นะแล้วหลังจากนั้นก็ให้เหตุผลเพิ่มเติมว่าการทำงานที่ได้รับมอบหมาย พรรคเพื่อไทยได้รับมอบหมายจากที่ประชุมแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรจึงของงดการประชุมนะอันนี้คือการแจ้งอย่างกระทันหันเพราะว่ากำหนดประชุมเนี่ยนะ กำหนดประชุมเนี่ยสิบห้านาฬิกา
ค่ะ
ที่อาคารรัฐสภา จะใช้ห้องประชุมของรัฐสภาห้องเล็กนะปรากฏว่าแจ้งออกมาเนี่ยก่อนเที่ยง ก็ก่อนล่วงหน้าแค่สามชั่วโมง
อืม
ถือว่ากระทันหันนะเหตุผลจริงๆคืออะไร ไอ้ที่บอกว่างานไม่คืบหน้าคืออะไรคืบ ทำไมจะไม่คืบเสาร์อาทิตย์เราเห็นข่าว
ค่ะ
คุยกับสสพรรคอื่นอยากได้คะแนนของคนอื่นนอกจากสามร้อยสิบสองอ่ะ
อา
คุณจะคุยอยู่กับสามร้อยสิบสองเหรอเออไทยสร้างไทยเลือกผมไหมเลือกใช่ไหม
ใช่
อ่าคุยกับอีกพรรคพรรคอะไรอ่ะอ้าวคุยกับก้าวไกลก้าวไกลจะเลือกเพื่อไทยไหมเลือก แต่มันก็ได้เสียงเท่าเดิม
ก็ต้องหาตัวแปรอื่น
ก็ต้องไปคุยกับพรรคอื่นเขา
ค่ะ
นะแล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็เห็นข่าว คุยกับสารพัดพรรคแล้วเสียงเนี่ยออกมาเป็นเอกฉันท์เลย ว่าถ้ามีก้าวไกลไม่สามารถสนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลได้ เสียงเอกฉันท์เลยเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าไม่คืบหน้าเนี่ยคืออะไร ต่อไปเป็นความเห็นผมนะ
ค่ะ
คงเป็นเรื่องของความอึดอัด ความอึมครึมความผะอืดผะอม
อืม
กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ว่าจะบอกเธออย่างไร ว่าเขาไม่เอาเธอ <laughs> เอาเพราะมันชัดเจนเนี่ยคุณป๊อปปี้ก็เห็นข่าว
ใช่
ถูกไหมมันเหมือนภูเขาไฟที่รอการระเบิดมันมาคู่อะ
อา
ว่าเนี่ย มันอึนๆน่ะ
แล้วฟีลแบบเหมือนคนกะ ตัวกลางไง
เออมันอึนๆน่ะ
ไม่รู้จะบอกยังไงดี อย่างเงี้ย
ใช่ไหมเออมันอึนๆมันงึกงึกงักงักจึกจึกจักจัก
จะบอกไปก็กลัวทัวร์ลง
เออ
เออ
มันก็จะถนอมน้ำใจยังไงจะมีเหตุปัจจัยอะไรมาพลิกเกมได้ไหม
ค่ะ อา
ก็เลยยังไม่มีความคืบหน้าไงนะ แต่เนี่ยมันคือสัญญาณบอกว่า ตอนนี้การเมืองมาถึงทางแยก ที่อาจจะมีการแยกทางกัน
อืม
นี่ต้องจับตามองหลังจากนี้ คุณหมอชลน่านศรีแก้วไปให้สัมภาษณ์กับ Post Today Post Today Official ลงคลิปใน TikTok เนี่ย คุณหมอชลน่านนี่สมมุติเลยนะแต่สมมุตินี่สะดุ้งกันเลยนะ
ค่ะ
สมมุติว่าอะไรฮะ
ผมเสนออย่างนี้ เมื่อทุกอย่างมันไปไม่ได้ละเพื่อไทยขอถอนตัวออกมา ทุกคนว่าไงทุกพรรคว่าไงสมมติสมมติเดี๋ยวจะไปตีความอีกเด่นผมไม่สมมติเดียวมั้ง <laughs> เดี๋ยวคนคิดเยอะอืมเอาว่าสมมุติว่าพรรคใดพรรคหนึ่งออกมาเนี่ย ทุกพรรคเห็นเป็นยังไงถ้าบอกเออ ยอมรับก็จะเอามติเนี้ยมาแถลง ผม
เนี่ยเนี่ยอันนี้แค่สมมุตินะ เพราะการประชุมแปดพรรคยังไม่เกิดแต่สังเกตคุณหมอชลน่านแกเครียดจริงนะเพราะมีริ้วรอยเลยนะ
ค่ะ อา
แต่สมมุตินะสมมุติสมมุติเพื่อไทยถอนตัวออกมาเฮ้ย สะดุ้งเลยอ้าวก็ไหนบอกก้าวไกลมีเสียงเยอะอะไรก็จะไม่เอาโน่นนี่ก็จะไม่เอาใช่ไหม
ค่ะ